สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดูดวงนะคะ ของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นการทำนายในช่วงเดือนมกราคม 2564 นะคะ ช่องนี้นะคะแม่หมอจะดูแบบ ลัคนาเป็นหลักนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูเป็นราศีได้นะคะ แต่ความแม่นยำก็จะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ แล้วก็แม่หมอจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายนะคะ เป็นช่วงๆไปนะคะ แล้วก็จะทำนายร่วมกับการเดินทาง ของโหราศาสตร์ไทย ดวงดาวทางโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะ สำหรับคนสิงห์นะคะ ช่วงนี้ดาวสำคัญสำคัญนะคะ ตกภพที่เสียนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ตัวช่วยต่างๆก็ยังมีไม่เยอะนะคะ ก็เรียกว่าต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ก็มาดูใบแรกของคุณกันเลยนะคะ ใบแรกของคุณได้ไพ่ที่ดีเลยนะคะ เป็นไพ่ Page of Pentacles นะคะ คุณมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีรายได้เข้ามานะคะ อาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่เป็นโอกาสหรือว่าช่องทางในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะขยันทำมาหากินนะ คนสิงห์นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ใบที่2เนี่ยจะเป็นไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่9เหรียญเนี่ยเรียกว่าคนสิงห์จะมีเงินก้อนนะคะ มีความสุขกับการใช้เงินใช้ทองช่วงนี้นะคะ คนโสดก็เรียกว่าใช้เงินแบบ ฟู่ฟ้าเลยช่วงนี้ประมาณนี้นะคะ มีเงินใช้อ่ะนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของไพ่9เหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มาดูใบที่3ค่ะ ใบที่3ของไพ่ยิปซีบอกคุณว่า เป็นไพ่ใหญ่เลยนะคะ เป็นไพ่ใหญ่เลย เป็นไพ่ The Earth Mother นะคะ เป็นไพ่ พระราชินีเลยนะคะ ดีมากๆเลยไพ่ใบนี้ ขึ้นตำแหน่งที่3ด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ของคุณให้การช่วยเหลือดี แล้วก็ ทางฝั่งหัวหน้าเจ้านายนี่ก็โอเคนะคะ หรือว่า อีกในหนึ่งก็คือคนสิงห์ช่วงนี้อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจขยายธุรกิจแบบขนาดใหญ่เลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานอะ เพิ่มทุนแบบมหาศาลเลยนะ ถ้าเป็น The Earth Mother เข้ามานะคะ แต่ว่าก็เรียกว่าก็ต้องระวังนะ เพราะว่าดาวพฤหัสยังไม่ได้เอื้ออำนวยนะคะ คุณต้องระวังถ้าคุณจะเพิ่มทุนใหญ่ๆนะ คนสิงห์นะคะ มาดูไพ่ ตำแหน่งที่4ของคุณค่ะ เรื่องของครอบครัวความรักคู่ครอง คนรักอะไรประมาณนี้นะคะ ตำแหน่งที่4นี่จะเป็นไพ่ The Moon มาเลยนะคะ ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เรียกว่าเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนิดนึงนะคะ อาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เรียกว่าหลายๆคนอาจจะมีเรื่องของปัญหาความรักก็ได้นะคะ คนโสดเนี่ยก็ให้ระวังเลยถ้าเป็น The Moon มาในตำแหน่งที่4นะคะ มาดูไพ่ ใบที่5ค่ะโอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของคุณน่าจะมาจากเรื่องของค่านายหน้า หรือว่าการว่าจ้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมีรายได้แบบฟุกๆมีเงินเข้ามาแบบฟุกๆทำน้อยแต่ได้เงินเยอะอะไรประมาณนี้นะคะเรียกว่าเป็นโชคมีโชคในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะที่ผ่านมาทำให้ ไพ่ปัจจุบันของคุณที่เป็นตัวตนของคุณและไพ่ประกบหน้านั้นเรื่องของการเงินเด่นมากเลยสำหรับคนสิงห์นะคะ มาดูใบที่6ค่ะโอ้โห Nature เนี่ยเป็นไพ่ Devil นะคะไพ่ Devil นี่เป็นไพ่ที่อันตรายแล้วขึ้นในตำแหน่งที่สำคัญคือตำแหน่งที่6นะคะมันเป็นหลุมพรางที่จะทำให้คุณต้องไปตกหลุมนะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเป็นไพ่ปีศาจเป็นไพ่ของ การหลอกลวง นะคะ มายานะคะแล้วก็กิเลสตัณหาการเห็นผิดเป็นชอบคนสิงห์ต้องระวังนะคะตำแหน่งที่7คือไพ่2ดาบนะคะ ไพ่2ดาบนี่ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆเรื่องปัญหาการสื่อสารขัดข้องเรื่องของการตัดสินใจสองแง่สองง่ามสองทางที่คุณยังเลือกไม่ได้นะคะ มาดูไพ่ ใบที่8ของคุณนะคะ ไพ่ใบที่8ของคุณเป็นไพ่ โอ้โห เป็นไพ่ใหญ่อีกแล้ว Hangman นะคะ เป็นไพ่ Hangman The Oak King ก็คือไพ่ Hangman นะคะ ก็เป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8นะคะดูมาหลายราศีตำแหน่งที่8เสียกันทุกคนเพราะอะไรเพราะสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ โควิดกลับมาอีกแล้ว การทำอะไรที่เรียกว่า เดินหน้าเต็มสูบยังไม่ได้นะคะต้องหยุดนิ่งหรือว่ารอจังหวะเวลาที่ดีก่อนในช่วงนี้นะคะ มาดูไพ่ใบที่9ของคุณนะคะเป็นจิตใจลึกๆของคุณนะคะ เป็น The Battle Wagon The Chariot เลยนะคะ คุณพร้อมบุกพร้อมลุยแต่สถานการณ์ไม่ได้พร้อมให้คุณบุกคุณลุยนะคนสิงห์นะคะคุณพร้อมเดินหน้าเต็มสูบอยากเดินทางอยากไปนู่นไปนี่เดินทางไปต่างประเทศก็ได้บางคนแต่ อาจจะมีเรื่องติดขัดอยู่นะคะ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะคะ มาดูไพ่สรุปของคุณค่ะ ไพ่สรุปของคุณบอกว่า โอ้โหเป็นไพ่ที่เรียกว่า ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคนสิงห์นะคะช่วงนี้เรียกว่าต้อง เก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะเป็นไพ่8ดาบนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่8ดาบออกมาใบสรุปด้วยใบที่6ก็เป็นเดวิลด้วยนะคะแม่หมอก็เลยต้องให้คุณระวังนะคะจริงๆดวงของคุณในเดือนมกราคมนี้มีทั้งดีและเสียข้อดีก็คือเรื่องของการเงิน การเงินรายได้ ทำให้คุณเรียกว่าใช้จ่ายแบบสบายๆในช่วงเดือนมกราคมแต่ สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือถ้าเป็นเรื่องของการงานคือ ถ้าคุณจะ ลงทุนทำกิจการอะไรสักอย่าง ตอนนี้ยังทำไม่ได้เต็มที่นะคะ ยังทำไม่ได้เต็มที่ แล้วก็ การร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจกับใครในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังมากนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นตำแหน่งที่ตรงเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ไม่ดีด้วยนะคะ The Moon Devil ด้วยนะคะ มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ถ้าจะเพิ่มทุนมหาศาลในช่วงนี้แม่หมอขอแนะนำว่า ให้หยุดไว้ก่อน อาจจะค่อยๆทำไปนะคะ และระมัดระวังในเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญานะคะ คู่ค้าคู่สัญญาของคุณ ใครที่ไม่เคยตรวจสอบในเรื่องงบการเงินนะคะ ตรวจสอบเรื่องของ บริษัทของตัวเอง ว่ามีการยักยอกทุจริตอะไรหรือเปล่า ก็ลองเข้าไปตรวจสอบดูบ้างนะคะ เนื่องจากไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะคะ สื่อไปในทางที่เรียกว่าคดโกงซะเยอะนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คุณด้วยนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่เรียกว่า อย่าโลภมากเกินไป มันจะทำให้เกิดปัญหาเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ บางคนอยากได้งาน อยากได้ตำแหน่งหน้าที่สูงๆ ปรากฏว่าไป ยัดใต้โต๊ะ ไปทำนู่นไปทำนี่ผิดกฎหมายปุ๊บ เจอทันทีนะคะ ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่8ดาบ มันเหมือนเป็นไพ่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ โรงศาลนะคะ ข้อกฎหมายต่างๆนะคะ การผูกพันธนาการต่างๆที่มามัดตัวคุณนะคะ ก็ต้องให้คุณระวังนะ คนสิงห์นะคะ ในเรื่องของ คำพูดคำจานะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะ อย่าเรียกว่าถ้าใครที่ใช้โซเชียลเยอะๆนะคะ ต้องเรียกว่าสงบปากสงบคำ นะคะ อย่าไปพูดจาอะไรที่มันแบบ สร้างศัตรูสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวใหญ่ของคุณอย่างดาวพฤหัสที่เป็นตัวช่วยดีๆเนี่ย มันตกภพอรินะคะ มันจะสร้างปัญหาได้ มันหมายความว่าถ้าช่วงนี้คุณมีปัญหาหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครเกิดคดีความขึ้นโรงขึ้นศาล ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่มีแรงช่วยเหลือคุณนะคะ เขาไม่มีแรงช่วยเหลือคุณ แล้วก็ตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ในไพ่ยิปซีของเราเนี่ย ที่หยิบมาเนี่ย เป็นไพ่ The Earth Mother นะ เป็นไพ่ใหญ่ก็จริง เป็นไพ่ดีก็จริง แต่จะให้คุณในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ การช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ แต่ในเรื่องของ ฝ่ายบู๊เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้นะคะ เรียกว่าฝ่ายบู๊จะไม่ค่อยได้เรื่องของอิทธิพลอำนาจที่จะเข้าไปช่วยเหลือคุณในเรื่องของ กรณีมีปัญหาอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยได้นะคะ เขาไม่มีแรงหรือว่า มันเป็นไพ่ที่แบบว่าเป็นไพ่ของผู้หญิงที่อยู่กับบ้านนะไพ่ The Earth Mother ผู้หญิงที่อยู่กับบ้านแล้วก็ มีความเป็นเศรษฐินีเป็นผู้หญิงยศสูงศักดิ์ที่ให้คอยช่วยเหลือคุณอาจจะ support ในเรื่องของการเงิน แต่ในเรื่องอื่นๆนั้น มันยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ ดังนั้นคนสิงห์ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อันนี้เป็น สิ่งที่แม่หมอจะแนะนำแล้วก็ให้คุณเรียกว่า ระมัดระวังแล้วกันเนาะ ไพ่เดวิลมาเนี่ยในอนาคตด้วยแม่หมอก็ต้องบอกว่าให้คุณเรียกว่าอย่าโลภมากนะคะอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเราในช่วงนี้รอได้รอไปก่อนนะ ในเรื่องของการงานนะคะ รอได้รอไปก่อนนะคะประคับประคองไปก่อนนะคะช่วงนี้เรื่องของการเงินของคุณมันก็ไม่ได้มีปัญหานะคะมันมีรายได้เข้ามาอยู่มันดีกว่าหลายราศีที่บางคนช่วงนี้การเงินแบบติดขัดขัดข้องด้วยนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องของความโลภกิเลสตัณหาภายในจิตใจของคุณมากกว่านะคะสำหรับคนสิงห์นะคะ มาดูความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ค่ะคนโสดนะคะ หยุดความรักไว้ก่อนนะคะดาวใหญ่เสียแล้วก็ ไพ่ยิปซีขึ้นมาในเดือนนี้ไม่โอเคนะคะเจอคนเข้ามาเนี่ยก็จะเจอแต่คนหลอกลวงมีลูกมีเมียอยู่แล้วนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ คนโสดไม่ควรที่จะ วิ่งหาความรักในช่วงนี้นะคะ ส่วนสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ระมัดระวังตัวเองนะคะความรักก็จะมีปัญหาได้นะคะระวังความรู้สึกที่มันจะเห็นผิดเป็นชอบนะคะระวังเรื่องกิเลสตัณหาของตัวเองด้วยแล้วก็ ปัญหาของคู่ครองคนรักนะคะที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้มีปัญหาได้ระวังมือที่3ด้วยทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะ สำหรับใครที่เป็นคนคุยเพิ่งเริ่มคุย เพิ่งเริ่มรู้จักกันนะคะ อาจจะเรียกว่า คุยกันไปก่อนได้ให้ดูนะ ต้องดูนะอย่าเพิ่งไป เรียกว่าตกลงเป็นแฟนกันชัวร์ 100% อะไรเงี้ยไม่ควรนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ย ไพ่ของคุณไม่ดีนะมันเหมือนกับ เป็นห่วงผูกตัวคุณเองเลยนะถ้าคุณแบบ ไปเรียกว่าตกลงปรงใจเป็นแฟนกับใครรวดเร็วในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีนะคะส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของคู่ของคุณด้วยนะคะ ระมัดระวังสุขภาพ เรื่องของ เจ้าที่เจ้าทางก็เซ่นไหว้ด้วยก็ดีนะคะ ไพ่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่อง ที่อยู่อาศัย ทำมาหากินไม่ค่อยจะดีเลยอะไรประมาณนี้นะคะใครที่เพิ่งย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัยมานะคะมาอยู่ที่ใหม่ๆเนี่ยต้องเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ดีนะคะแล้วก็ ในเรื่องของ ปัญหาความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะระมัดระวังคู่ของคุณด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะท่านใดที่มีแฟนกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็เรียกว่า ดูแลดีๆนะคะดูแลดีๆให้ระมัดระวังในเรื่องของการแท้งบุตรด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรง แฮงแมนก็ขึ้นมาด้วยตำแหน่งที่8ด้วย The Moon ด้วยแล้วก็ Devil ด้วยนะไพ่ toxic ทั้งนั้นนะคะมาเยอะเลยนะคะ สรุปรวมแล้วนะคะสำหรับไพ่ยิปซีของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ การงานเนี่ย จริงๆแล้วคุณพร้อมที่จะเดินหน้าเต็มสูบนะแต่สถานการณ์ไม่ได้ สถานการณ์ไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าถามว่ามันไม่ได้เพราะสภาพแวดล้อมไหม1แหละสภาพแวดล้อม2คุณต้องไปเช็คองค์กรของคุณบริษัทของคุณหรือว่าที่ทำงานของคุณด้วยนะคะมันมีอะไรที่แอบแฝงไหมมันมีอะไรที่แบบ ผิดปกติไหมนะคะตรวจเช็คดูในเรื่องของ การเงินนะคะข้อสัญญาต่างๆว่า มันมีปัญหาไหมนะคะโดยเฉพาะใครที่แบบมีการทำธุรกิจเนี่ยนะคะที่ต้องติดต่อประสานงานกับ ลูกค้าหรือว่าติดต่อประสานงานกับคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารดีๆนะคะระวังจะถูกหลอกได้ง่ายๆนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ทำงานประจำนี่จริงๆแล้วเจ้านายหัวหน้าดีนะ เจ้านายหัวหน้าดีนะคะแต่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้เหมือนกับการงานของคุณมันหยุดนิ่ง มันเหมือนขยับอะไรไม่ได้นะสภาพแวดล้อมมันมีปัญหาด้วยนะคะ ก็ต้องรอไปก่อนนะคะการที่คุณจะโยกย้ายอย่างข้าราชการอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง อะไรประมาณนี้ยังทำไม่ได้นะคะ ยังทำไม่ได้สถานการณ์มันยังหยุดนิ่งอยู่นะคะ แต่การเงินของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะถ้าดูจากการเงินที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของ การที่จะไปหลงเชื่อหลงผิดอะไรบางอย่างใครมายื่นข้อเสนอให้นู่นนี่นั่นอันนี้ดีอันนั้นน่าลงทุนอันนั้นทำอยากทำนู่นทำนี่เนี่ย ระวังเลยอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะช่วงนี้ ไพ่ของคุณมันขึ้นไม่ค่อยดีในเรื่องของการลงทุน การ ซื้อขายอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจค้าขายอยากจะหาช่องทางใหม่ๆอยากจะทำอะไรมันถึงจะแบบดีขึ้นนะอะไรประมาณเนี้ย มันตำแหน่งที่8มันไม่ดีอะค่ะมันก็ยากนิดนึงเพราะว่าเป็นไพ่แฮงแมนต้องรอก่อนนะคะ ต้องรอก่อนแบบ สิ่งที่จะช่วยคุณได้น่าจะเป็นไพ่ The Earth Mother อาจจะเป็นสินค้าพวกเกี่ยวกับแม่และเด็ก ได้อยู่สินค้าแม่และเด็กสินค้าพวกผู้หญิง คนตั้งครรภ์อะไรประมาณนี้ได้อยู่ ยังพอไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นถามว่าฟู่ฟ้าไหมยังไม่ได้โอเคเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันเป็นแฮงแมนเป็นไพ่ใหญ่เมเจอร์ในตำแหน่งที่8ด้วยนะคะ ก็ต้องระวังกันหรือว่า หยุดชะงักกันไปก่อนหรือว่าชะลอตัวไปก่อนในช่วงนี้นะคะ มาดูไพ่ Oracle ของคุณกันหน่อยนะคะ Oracle จะบอกว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่นางฟ้านะคะออกมาบอกว่า daughter นะคะ ก็ คำตอบของคุณมันจะเกี่ยวข้องกับลูกสาวของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ประมาณว่าถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ให้นึกถึง ลูก ของคุณให้มากๆนะคะ นึกถึงเด็กให้มากๆนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Earth Mother มาด้วยนะคะ เป็นความคิดของคนบางคนอาจจะแบบ อยากจะมีลูก อยากจะตั้งครรภ์ อยากจะมีบุตรอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สถานการณ์ไพ่ในเดือนมกราคมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ก็เรียกว่า นึกถึง ลูกสาวให้มากๆนะคะ คือถ้าสถานการณ์เนี้ยมันยังไม่พร้อมที่จะมีบุตร ก็เรียกว่าอาจจะต้องคุมกำเนิดไว้ก่อนนะคะ ก็เรียกว่าหรือว่าถ้าใครที่มีบุตรแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็นึกถึงลูกให้มากๆนะคะ อาจจะต้อง เลือก ลูกของเราไว้ก่อนนะคะ นึกถึงครอบครัวไว้ก่อนนะคะ มาดูใบที่2เป็น Spiritual Teacher เป็นไพ่ที่ออกมาบอกว่าคุณเป็นเหมือนครูสอนทางด้านจิตวิญญาณให้กับคนอื่นนะคะ ชีวิตของคุณมันจะไปเกี่ยวข้องกับการสอนทางด้านจิตวิญญาณให้กับบุคคลอื่น แล้วก็เยียวยา ในเรื่องของ ทางด้านจิตวิญญาณให้กับคนอื่นด้วยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นใบที่3 ใบที่3บอกว่า สิ่งที่คุณต้องการมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะแล้วนะ ขอให้คุณศรัทธาแล้วก็ ในทุกๆสิ่งเนี่ยมันเรียกว่ามันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้จะเป็นอย่างที่คุณต้องการแล้วแหละนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ขอให้คุณศรัทธานะคะ ถ้าสิ่งที่คุณทำคือมันถูกต้องแล้วมันดีอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่า ให้ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ จริงๆไพ่ออกมาก็เรียกว่า จริงๆแล้วมันต้องใช้เวลา ไพ่ที่เป็นตำแหน่งของไพ่ใหญ่ๆจะเป็นไพ่The Earth Mother The Empress นะคะ ไพ่ผู้หญิงท้องเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่สนับสนุนคุณ บางคนจะมีผู้หญิงคอยให้การสนับสนุน เป็นผู้หญิงที่เป็นอาจจะเป็นหัวหน้าคุณ เป็นคุณแม่คุณ หรือว่าเป็น ใครบางคนที่คุณรู้จักที่เป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นคนมียศ มีตำแหน่ง มีเงิน เรียกว่าคอยให้การสนับสนุนคุณ มีนารีอุปถัมภ์นะ แต่ว่าคือเขาช่วยเหลืออยู่ช่วงนี้ แต่สถานการณ์มันเดินไม่ได้นะคะ มันยังติดขัดในเรื่องบางอย่างอยู่ คุณก็ต้องเรียกว่า รอจังหวะที่ดีๆนะ คนสิงห์นะคะ รอนานไหมนะคะ รอนานไหม 3 เดือน มกรากุมภามีนา ปลายเดือนมีนาเริ่มเดินหน้าได้นะคะ เพราะว่าดาว พฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ก็เรียกว่าเป็นภพที่ 7 เล็งลัคนาคุณเลย ก็เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ใครที่จะขยับขยายทางด้านธุรกิจก็รอไปก่อน 3 เดือนนี้นะคะ รอไปก่อน เพราะว่าพฤหัสยังไม่ได้ย้าย พฤหัสยังอยู่ที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นภพอริของคุณนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนกุมภาพันธ์ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็เรียกว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ